เขาพอพักบุ้งแล้วครับ พอพักบุ้งแล้วการอ้วนๆเหมาะๆเนี่ยเนาะ
ไปแกงใส่ป่าเจ้า
เหมาะกันแล้วเนาะโอ
แมลงนี่นะได้ถ้าบะแกงก็จะพัดกับน้ำมันหอยใส่แก้มอย่างหนึ่งเนี่ย
้ หนาบใส่กะปิในหม้อแน่ หนาบผักบุ้งใส่กะปิล้ำนะ
ค่ะ
ครับ ทอด
ทอด
ใส่น้ำมัน เอากะปิแล้วไหลน้ำใส่ แค่นั้นสุดยอดเลยครับ
เอาวางก่อนหน่อยค่ะ ต้องซีบ้อนต้องซีเอาวางอีก อร่อยนะมันอร่อยอย่างหนึ่งนะ
นี่ครับโอ้โหการอ้วนดีเนาะผักบุ้งนี่เนาะโอ้โห <laughs> ของเปิ้ลมาเสียเที่ยวครับอย่างน้อยๆได้กะแห้งแล้ว <laughs> โอ้เหมาะครับดูดู โอ้นี่ผักบุ้งหนองนะปลอดสารเลย
ผักปลอดสาร
สุดยอดครับ
ปลอดสารของแท้เลย
นี่ครับ นี่ฮะหยอดผักบุ้งอ้วนๆเนาะ อันนี้ฟังบ้านเราก็นี่ก็ว่า บ้านเราครับเนาะ ร่วมกันหมดเลยเนาะ ศูนย์กันแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศการปลูกนะตอนนี้จิตอาสาก็เริ่ม ปลูกกันแล้วนะฮะ ฝั่งนี้ รวมกันหมดครับนี่ รวมกันหมดละ ปลาแฝกบ้านเราศูนย์กันหมดละเนี่ยช่วยกันไปเนี่ยนี่ สุดยอด <laughs> นี่ครับก็ทุกคนก็ได้มา ร่วมกันทำบุญนะครับเนาะนี่เพื่ออำเภอแม่ใจของเขาครับ ในการเตรียมพื้นที่ในการปลูกก็ ค่อนข้างจะสบายครับเพราะว่ามีการขุดให้เรียบร้อยแล้วก็พร้อมเตรียมกากับ ดินปลูกไว้ให้นะฮะปุ๋ย จิตอาสามาก็ช่วยกันแกะถุงดำออกแล้วก็ปลูกนะฮะ ครับ สาธิตการปลูกเนี่ยต้องเอาดินคลุกเข้ากันให้เข้ากัน นี่ เรามาดูนะวิธีการปลูกง่ายๆเลยครับ อุปกรณ์ก็ใจขบกเป็นหลักครับ ผสมแล้วก็แกะ ต้นทองอุไรออกจากถุงดำนะฮะ ออกจากถุงเพาะ
มันไหลลงถุงมันต้องให้มันเป็นน้ำ
นี่แล้วก็กลบครับ ดิน ที่ได้รับการผสมแล้วมันก็จะ นุ่มครับหากมันก็จะสามารถไปได้ง่ายขึ้นนี่ ปลูกเสร็จแล้วดินกลบให้รอบหนึ่งโอ้นี่คือ การปลูกอย่างประณีต ต้องอย่างอี้เลยนะรับรองต้นนี้ งามแน่นอนนะฮะงามแน่นอนครับ
แน่นอนงามแน่นอน
นี่ครับ โอ้
นี่แน่นอน
สุดยอด นี่ครับ โอ้นี่ความร่วมไม้ร่วมมือครับจิตอาสา ทุก ตำบลนะฮะ เทศบาล นี่ นี่ฮะ ใครมีขบกเอาขบกมาใครมีเสียมใจเสียมนะครับเนาะ
โอ้ยกจากเขา เปิดถึงเมาล่ะ กลางเขาก็15ของเขา15
จำนวน999ต้นต่อหนึ่งแถวสองแถวก็พันไป 2,000 ต้นยำไป2ต้นนะฮะนี่
ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าบางสกุลจีวร
ปลูกง่ายอยู่นะครับเนาะขุดหลุมให้แล้วปลูกง่ายอยู่เนาะ ง่ายอยู่
เพื่อ
<laughs> ครับ
ความสุข
นะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปลูกโชว์สักต้นแล้วครับ มาดูครับวันนี้ ความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจนะฮะ
เจ้าหลวงหนองเล็งทราย
อ้าวแล้วปลูกแล้วจำได้กันนี่ต้นไหนเขาปลูก
บูร
<laughs> มาดูครับ ฝีมือการปลูก
ญาติสนิท มิตรสหาย
นี่
พ่อแม่พี่น้อง
ใส่ไปเกลืองเดียวก่อนนะผสมคลุกเข้า อุปกรณ์นี่คืออย่างมือล้วนๆเนี่ยก้าครับ
ของแต่
ของแต้เนาะ
ยกของนี่ก็
<laughs> นี่ครับ ยืมขบกกันกะ
เดี๋ยวไปออกทีวีนี่
นะ
แล้วมันออกแล้ว
<laughs>
เทวดา ที่รักษา
นี่
ยังตัวของ
มันย้ายอ่ะใช่
ฮะ
มันย้ายได้อ่ะ
เอาขั้นตอนมันพ้องด้วยภาพแล้วเหรอพ้องด้วยภาพแล้วเนี่ย
ของข้าพเจ้า
เนี่ยกลบดินครับกลบดิน
ดิน
ที่รักษา
มีต้นขมิ้นหนึ่งตัว
ยังบ้านเรือน
มีแถมครับ
ได้สองต้นนะลูก
ขมิ้น
ของข้าพเจ้า
แล้วก็ตามด้วย เด็กกลบดินทำกำนะฮะนี่ ได้ปุ๋ย
ของข้าพเจ้า
โอ้เหมาะต้นนี้เหมาะอยู่
เป็นแน่นอน
เป็นแน่นอน
แน่นอน
เป็นแน่นอน
นางธรณี
โอเคครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดกันนะครับเนาะ
ได้ภาพละ
นี่ฮะ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะผู้ช่วยมาหมดนะฮะ
ขอให้เขาทั้งหลาย จงได้รับ ส่วนบุญกุศล
ตึกรักเนี่ยกะ แล้วเพลงของใครนี่ แม่ใจก็สีถ้อย โอเคอันนั้นของ บ้านเรากับปะแฟกนะครับ
ความทุกข์ และมี
เอามาดูของสีถ้อยโอ้สีถ้อยปลูกไปนักแล้ว
บุญกุศล
แล้วละอี
ที่ข้าพเจ้า
สีถ้อยก็แม่ใจเรียบร้อยแล้วอีโอ้สุดยอด <laughs> ลักมาปลูกตั้งแต่คืนแล้วก็
ครอบครัว
แม่ใจสีถ้อยปลูกเรียบร้อยหมดละ
เรียบร้อยครับเนาะโอ้นี่ งานด่วนสุดยอด
จงมีแต่ ความเจริญรุ่งเรือง
นี่ครับเกิดเจ้าสวัสดิ์ที่เขาไปบ้านแล้ว
<laughs> เจ้ากำลังไอ้สวดย่ำตันสวดเดี๋ยวปลูกแล้วแหละ
ขอข้าพเจ้า
เนี่ย งานว่องเนาะ
ครอบครัว
กากับเหล็กของนะฮะ
พ้นทุกข์
นี่ครับ
ฝ่ายก็นั่น
พ้นโศก
ก็
พ้นโรค
ถือว่าปลูกได้เรียบร้อยนะฮะ
พ้นภัย ตลอดไป
เก็บขยะไว้เรียบร้อยโอ้โหสุดยอดเลยนี่สีถ้อยแม่ใจเรียบร้อยดีครับ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับเนอะ
สีถ้อยแม่ใจสู้
ครับ
โอกาสต่อไปนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติท่านจะได้พิจารณาผ้าบังสุกุล
นี่ครับ
ทุกท่านประนมมือนะครับ
โอ้ปลูกรวดเร็วทันใจครับ โอ้ นี่ลกยางคือปอเทืองกันแล้วครับแหละลกกับป่ายมันนี่ เก้าเมาแล้วเอาก็ยอดอะ <laughs> ผักบุ้งเหมาะแต่นะ นี่โอ้ เนี่ยผักบุ้ง
วันวันแล้วเอาทานตะวันวันด้วย
ปลูกผักบุ้งขายได้จ้าฮะ <laughs> เนาะ นี่ครับ
ครับหลังจากที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติ
ยอดอ้วนมากเลยครับ สุดยอด
นี่ก็สมบูรณ์นี่
เจ้าคณะจังหวัดพะเยาเจ้าวาดวัดป่า
เนี่ยปอเทียงนะฮะ
พระอารามหลวงท่านได้โปรดเมตตา
พอหยอมก็จะยังวานโต่งนะวานโต่งกระด้งกระเด้งเนี่ย
นะครับพิจารณาผ้าบังสุกุล
อันนี้ได้ปุ๋ยได้น้ำ
เออ เอาน้ำดินน้ำกิน
ต้นไม้ภูเขาอุไรเรียบร้อยแล้ว
ดินนั้นมาใส่มันเอาปุ๋ย
นะครับ ก่อนที่จะมีการประเคนนะครับท่านในนามฝ่ายศาลา
ข้างคาวเอาปุ๋ยไว้ปุ๋ยตะวันมันลงเอาดินมาปลูกสมอน
นะครับก็คือท่านธีรัชชัยกุมารในอำเภอแม่ใจ
เราปหลวงน้ำปลูกเรียบร้อยเลยนี่
แจ้งยอดทั้งหมด
เดี๋ยวไปซอยเฮ็ดไป
นะครับ ยอด
เดี๋ยว <laughs> ฟังไปซ่องเฮ็ดเลย
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติได้
นะ
นะครับมอบ
นี่แต่ว่านี่ผมก็ไปซ่องเฮ็ดกับปหลวงมานะฮะได้
พระสงฆ์
ขาบหนึ่งนะฮะ
สอง
สวัสดีครับนี่เรียบร้อยเนาะสีถ้อยห้าวหาร
100,783 บาท และก็เป็นปัจจัยส่วนตัวของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติเจ้าคณะจังหวัดพะเยานะครับ
นี่ฮะ โอ้
ท่านสดๆ 100,000 บาททุกท่านประนมมือสาธุ
ผักบุ้งหยอดอ้วนๆนะฮะ นี่ถ้าผม
สาธุ
บติด ถ่ายกล้องอยู่นี่ผมเสาะสูงเซลมาใส่แล้วนะฮะ
สา ธุ สา ธุ โอกาสนี้นะครับกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
รสชาติมันจะ
ท่านสุรัตน์จันทิมาในแม่ใจได้ประเคนต่อจากนั้นท่านจะได้กล่าวสัมโมทนียคาถา
กรอบ หวานอร่อยมากครับสำหรับผักบุ้ง เมืองเขานะฮะ
นะครับแล้วก็จะได้อนุโมทนาต่อ
ซ้ำเป็นผักบุ้งหนองนี่หยอดมันอ้วนเมาะๆเลยครับ
นะครับต่อไปครับจะให้ใส่กินนี้เลยนะครับ
ต่อไปครับ
ท่านปัจจัยได้ที่อยู่ในขันเป็นปัจจัยครับ
เอามาดู ฝั่งนี้พ่อง
ประเคน
มันเราประแฝกไปแล้วแม่ใจสวัสดีครับอันนี้ฟังของ
นะครับ
ตำบลอย่างก็ครับ
เจ้าหน้าที่คณะผู้
แม่ซุกก่อ
ก็ว่านะอันนี้มันของสีถ้อยเข้าไปแล้วเนาะ
บริหารเทศบาลตำบลกลาง
สีถ้อยแม่ใจเพิ่นเนาะอันนั้นก็เป็นน่าจะเป็นแม่ซุก
ขอกราบ
น่าจะเป็น
ครับ
นิมนต์พระเดชพระคุณ
เราทอ
ครับผมครับ
ท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติเจ้าคณะจังหวัดพะเยาเจ้าว่าพระปฏิคม
น่าจะเป็นแม่ซุกกับเจริญราษฎร์นะฮะ
พระอารามหลวงได้โปรดเมตตากล่าวสัมโมทนียคาถาครับเป็นลำดับต่อไปกราบนิมนต์ครับ
ก็เดี๋ยวผมจะพยายามเก็บภาพ เป็นคลิปวิดีโอไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว อาจจะต้องรีบไปขอเก็บภาพเป็นหมู่ของแต่ละตำบลด้วยนะฮะ
เออภาพแล้ว
สวัสดีครับ อันนี้ของแม่ซุกนะครับแม่ซุกกับมันเจริญราษฎร์เนาะ
เจริญราชไอ้ซุก ครับ ไอ้ซุกเลยเจริญราชเลย
ครับนี่ วันนี้กำลังคนมาเยอะครับนี่
ครับมาทั้งหมดแล้วท้องที่ท้องถิ่น
มาหมดนะครับเนาะ
ครับ มาพร้อมกัน
ครับโอเคครับผม
คือเป็นรูปหัวใจมันก็ต้องพร้อมกันพร้อมทั้งใจและกาย
<laughs> ต้องร่วมใจกันครับเนาะ
ต้องร่วมใจกัน
นี่ครับ เจริญราษฎร์ แม่ซุกฝั่งนี้นะฮะ
ยังอยู่กัน
<laughs>
นั่นนะครับ
นี่ครับ
เขายังเอามาใจงานอยู่กับคนเท่านี่ มาสัมภาษณ์ลุงแล้ว สัมภาษณ์ลุงแล้ว
ฮะ
นี่ครับ
ไหนใครอยากให้สัมภาษณ์อยากให้ผมสัมภาษณ์อะไรยัง
สัมภาษณ์อย่างนี้ยังคุณต้นไม้เนี่ยไปฟังวันนี้
ครับ ปลูกไปกี่ต้นแล้วครับ
ปลูกกี่ต้นมานี่
ปลูกไปถึงรวมกันนี่ ก็ หลายอยู่ครับ
หลายอยู่เนาะ
ครับ เพราะว่า
ที่มานี่มาด้วยจิตใจก็ด้วยจิตสำนึก
อันนี้ตำบลเจริญราษฎร์กับตำบลแม่สุก
ครับ
ก็ดิ
จิตสำนึกเลยนะครับ
ที่สำนึกนี้ครับ
จิตสำนึกก็ดิ
ตั้งใจมาปลูก
<laughs> ตั้งใจเลยนะครับเนาะ
ทองอุไรครับ
มาเอาบุญด้วยกัน
มาบุญด้วยกันกับ
ครับ
เจ้าอำเภอแม่ใจของเขา
ครับผมถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากถ้าแหมน้อยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณเจ้านะครับ
ครับขอบคุณเหมือนกันครับ
นี่ฮะ ฝั่งนี้ ตำบลเจริญราษฎร์กับแม่ซุกครับ นี่ปลูก โอ้ถ้าช่วยกันกับปลูกกำเดียวนะ เกือบ 2,000 ต้นนี่กำเดียวแล้วนะครับเนาะ <laughs> สวัสดีครับผู้ช่วยโอ้ยครับ
ครับผม
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วบนพิธีมันยังแล้วเดียว
พิธีมแล้วเนี่ยปลูกแล้วยัง <laughs> พิธีมแล้วเนี่ยปลูกแล้วนะ โอเคครับนี่ ฟังไปซ้ำเขา <laughs> แต่ละคนกับการหนักนะครับเนาะ โอเคครับ นี่ เจริญราษฎร์ครับนี่พื้นที่เรียบร้อยนะฮะ มาดูตั้งนี้น่าจะเป็นของแม่ซุกนะฮะ แล้วก็หัวหน้าฝ่ายหัวหน้าราชการน่าจะมีเป็นพื้นที่หนึ่ง ผู้บริหาร ภาคส่วนต่างๆก็ตอนนี้อยู่ในเต้นพิธีอยู่ยังไม่ได้ออกมาปลูกเตี้ยนะฮะ เดี๋ยวเสร็จพิธีคงจะออกมาปลูกนะฮะแต่ส่วน พี่น้องจิตอาสาก็ มาปลูกก่อนมันแล้วก่อนจะได้ไปแยกการอื่นต่อครับเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ ครับนี่แม่ซุกมันก็ครับ นี่ แม่ซุกซิตี้นี่ สุดยอดครับ งานเรื่องการปลูกนี่มีปัญหาเนาะสำหรับเรานะครับเนาะ <laughs> โอ้นี่มีเพียวขี้หญ้าเผาขึ้นตัวนะครับเนาะ
อันนั้นตอนนั้นต้องทาย
<laughs>
ตอนนั้นต้องทายมันเด้อ
ฮะ
ตอนตีกล่องไฟมันต้องทาย
โอ้ยเป็นยังวะกำจัดขยะไอ้กา
ถูกวิธีแล้วรถเนาะ
<laughs>
แก้ไปกันเนาะแก้บอลแก้แบนไปเนาะ
ครับ นี่ ก็เป็นวิธี ง่ายๆนะครับผม หน้างานก็จำเป็นต้องมีนะครับ นี่
รางวัลเลยมะ
วันนี้ใครอยากได้โจกได้ลาบก็ อุดหนุนได้นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมเก็บภาพบรรยากาศได้รอบแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไป เก็บภาพนิ่งก่อนนะครับเพราะว่าที่เดินถ่ายคลิปวิดีโอเมื่อกี้นี้อาจจะไม่ได้ภาพนิ่งสวยๆงามๆคือ จิตอาสาได้ไปพอกันนะเดี๋ยวถ้าจะได้คลิปหน้ามีอย่างมาอัปเดตก็มาติดตามกิจกรรมกันต่อครับสวัสดีครับ
พื้นที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ร้อยดวงใจของคนทุกทั้งโลก